ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับก็
ใช
ครับ
มีหลาย่คู่ที่น่าสนใจนะเกมบิ๊กแมตช์แน่นอนครับว่าเป็นเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้
ค่ะ อืม
แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียมเจอกับแมนยูไนเต็ดแต่ว่าเราขออนุญาตไป preview เกมในวันเสาร์วันก่อนนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับลิเวอร์พูล
ค่ะ โอ้โห
นะ แชมป์คาราบาวครับมาหมาดๆแล้วก็เกมเอฟเอคัพช่วงกลางสัปดาห์ลิเวอร์พูลก็เพิ่งจะผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายไปได้ตามคาดด้วย
อืม ค่ะ ก็ผลงานของคนนี้ล่ะค่ะเฟอร์จิลฟันไดค์นะคะ
เฟอร์จิลฟันไดนะ
โอ้โห
พาทีมคว้าแชมป์คาราบาวครับแล้วก็เป็น MVP ด้วยนะครับไปดูความพร้อมของฟอเรสต์เจ้าบ้านกันก่อนนะครับฟอเรสต์เนี่ยก็เพิ่งแพ้แมนยูมานะครับในเกมเอฟเอคัพรอบ
ค่ะ
16 ทีม หลังจากที่เสียประตูให้กับแมนยูในช่วงท้ายเกมนะครับนูโน่ เอสปิริโตซานโตกุนซือของเจ้าป่าที่เพิ่งแพ้แมนยูคาบ้านก่อนหมดเวลาเพียงแค่นาทีเดียวจนตกรอบ 5 ในศึก FA คัพเมื่อช่วงกลางสัปดาห์นะครับสถานการณ์ในลีกชนะนัดเดียวจาก 6 เกมหลังสุดนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยไม่ค่อยดีทักเท่าไหร่นักเกมนี้จะไม่มีคริสวูดกองหน้าทีมชาตินิวซีแลนด์ที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง
อือหือ
นูโน่ตาวาเรสโอล่าไอนาอิบราฮิมซองการเร่วิลลี่โบลี่ยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่โวอาโวนิยี่เนโกวิลเลียมส์พร้อมที่จะเจอกับทีมเก่านะครับมอร์แกนกิฟไวส์แอนโทนีเอเลนกาเป็นแกนหลักส่วนดิวโอริกี้ก็น่าจะกลับไปเป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับโอ
อืม
ครับ
ริกี้เนี่ยก็เคยเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลนะก็มีโอกาสที่จะเจอกับทีมเก่าเช่นเดียวกันส่วนลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปนะครับยังอยู่ในเส้นทางการคว้า4แชมป์นะครับตอนนี้ได้ไปแล้ว1นะครับหลังจากที่สัปดาห์ก่อนเอาชนะเชลซีที่เวมบลีย์มาได้นะครับในเกมคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศและล่าสุดเนี่ยนะฮะส่งเด็กลงไปเล่นในช่วงกลางสัปดาห์
อืม ใช่ อืม อือหือ
ก็ยังเอาชนะเซาแธมป์ตันได้อีกต่างหากนะครับใน
อ่าฮะ
ใช
เกม FA คัพนะครับจนผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ
่
เกมนี้เนี่ยนะฮะก็ยังคงต้องเช็คอาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับโดมินิกโซบอสไลที่มีอาการบาดเจ็บต้นขาด้านหลังนะครับดาวินนูนเยสก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับรวมไปถึงวาโตรุเอนโดที่เจ็บข้อเท้าหลังจากที่จบเกมคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศส่วนดิโอโกโชต้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเบนโดกเจ็บหัวเข่าทั้งหมดนะครับเคอร์
ค่ะ
อืม
ติสโจนด้านกาเฟนแบกเจ็บข้อเท้าด้วยกันทั้งคู่สเตฟานไบเซติชเจ็บน่องนะครับ
อืม
เดียวก็กันตาร่าเจ็บกล้ามเนื้อชูอามาติปเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่านะครับแล้วก็อลิสุงเบเกอร์นายทวารมือหนึ่งของทีมยังคงเจ็บต้นขานะครับคือไม่ว่าใครเจ็บเนี่ยนะฮะแต่ว่าเจเก้นคล็
อือหือ
ค่ะ
อปเองเนี่ยเขาก็ กระตุ้นให้ผู้เล่นสำรองที่ลงมาเล่นแทนเนี่ยนะฮะ
อืม
สามารถแทนตำแหน่งตัวจริงได้หมดเลย
ใช่นะ
ฮะ
นะ
คะ แต่ว่าที่สำคัญคือคนที่ได้ตำแหน่งเยอะที่สุดก็โจโกเมสเนี่ยแหละ เออ
โอโจโกเมสเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากนะไปไปมาๆเนี่ยกลายเป็นว่าตำแหน่งไหนขาดเล่นได้ทุกตำแหน่ง
อืม เล่นได้ทุกตำแหน่ง
อือหือ
อย่างเกมล่าสุดเนี่ยเล่นกลางรับซะอย่างนั้นแล้วเล่นได้ดีด้วย
นั่น
ใช่ เออ นะคะ คือการออกบอลการอะไรความนิ่งแล้วก็ความเรื่องของการช่วยเหลือในเกมเนี่ยทำได้สมบูรณ์แบบมากอืม
ใช่นะครับดูแล้วเนี่ยต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าฟอเรสต์ค่อนข้างเยอะนะถ้าดูจากฟอร์มในช่วงหลังๆที่ฟอเรสต์ ชนะแค่นัดเดียวจาก 6 เกมหลังสุดนะครับแล้วก็
ใช่
อืม
พวกเขามาแบบมั่นใจไงลิเวอร์พูลอ่ะ
ใช่คือยังอยู่ในโมเมนตัมที่มันมาว่าทุกคนมีทั้งแรงกายแรงใจที่พร้อมจะสู้
ใช่นะครับแต่วันนั้นได้ดูเกม
อืม
Forest เจอกับแมนยู
ครับ
เกม FA Cup เนี่ยต้องบอกว่า
เป็นไงคะ
ก็แลกหมัดก็อย่างสนุกเอาว่างั้นนะฮะแต่ว่าแมนยูเนี่ยต้องถือว่า
อืม
โชคดีนิดหนึ่งที่ชนะ
อืม
Forest ในช่วงของท้ายเกม
ครับ
นะครับลูกนั้นก็อาจจะมีปัญหาคาใจอยู่ว่าเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันมี
มันอ่ะ
ล้ำหน้าหรือเปล่าอะไรลักษณะมันแต่ว่าโอเคจบแล้วก็จบแล้วนะฮะ
อืม
1-0ก็ 1-0 ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่
ค่ะ
คู่นี้จริงๆแล้วเนี่ยผมดูว่า ดูเหมือนง่ายสำหรับลิเวอร์พูล
อืม
แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าฟอเรสต์เนี่ยเล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยพลังแฝงมันมีเยอะ
ครับ
นะฮะประเภทวิ่งสู้ฟัดเนี่ยเรียกว่าลิเวอร์พูลผมว่างานเนี่ยเจองานยากแต่ว่าจะยากขนาดไหนเกมอะผมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยขย่มแน่แต่จะทำได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยต้องดูกันอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
ครับ
คู่นี้ทำไปเล่นไปนะมีสิทธิ์ออกเสมอนะคุณ
โอ
พี่แบนเนี่ยคือมองว่าฟอเรสต์อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์เลยถ้าเสมอขึ้นมาเนี่ย
้
โอช่วยตัดแต้มลิเวอร์พูลและอีกวันต่อมาเนี่ยแมนซิตี้ยิ้มเลยนะ
โอ้โห
อืม อุ้ยแต่ยังแต่
แมนซิตี้ยิ้มเลยนะฮะอีกวันต่อมาที่แมนซิตี้จะเจอกับทางแมนยู
แหมแต่ว่าจะแบบว่ากินแมนยูเออกินลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะอื
เออ นะ
ม
ผมหันมาดูโพลผมตลกนะ ตอนนี้รู้แบบว่าโพลเนี่ยให้แมนยูชนะเนี่ยเยอะที่สุด
47%
ฮะ เฮ้ยจริงดิ
ใช
จริง
โอ้โหอะไรขนาดนั้นนะพระคุณเอ้ย
่ อ่า
ผมว่าแล้วแฟนบอลลิเวอร์พูลน่าจะมาช่วยโหวตให้แมนยู
แมนซีเนี่ยมี 36% ใช
อ่าฮะ
่
ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในครั้งนี้นะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าจะวิเคราะห์ว่าเออฐานคนดูรายการนี้เป็นแฟนลิเวอร์พูลดีหรือเปล่าแต่พอมาเจออย่างนี้ก็อาจจะใช่
อ่ะเดี๋ยวไปดูสภาพกันก่อนทั้งสองทีมเป็นยังไง
โอ้โหสภาพนี่นะฮะต้องบอกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมเรือใบสีฟ้านะครับ
ค่ะ
เพิ่งโชว์ฟอร์ม โหดนะ
อืม
ใช้คำว่าโหดยังไม่พอต้องอำมหิตด้วย
โอ้โห
ใจร้ายมาก
โดยเฉพาะเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยโอ้โหไม่รู้จะโหดไปไหน
เออ ค่ะ
ยิง5 ลูกอ่ะ
ห้าลูกอ่ะ
อ่าฮะ
โอ้โห ยิง5 ลูกจนชนะลูตันทาวน์6-2นะครับใน
เออ
ครับ
FA คัพเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม และอีกคนเควินเดอะบรอย
เดอบรอยน์ก็โชว์แอสซิสต์ 4ครั้งไง
โอ้โห
สุดๆไปเลย
มันหากันจนเจอในคู่เนี้ยนะ
ใช่ แล้วมาโชว์ฟอร์มต้องบอกว่าถูกที่ถูกเวลาซะด้วย
ค่ะ
อ่าฮะ
ใช่
โชว์ฟอร์มแบบโหดแบบเนี้ยก่อนที่จะเจอแมนยู1นัด
อืม
มันเหมือนเป็นการข่มขวัญขู่ขวัญแมนยู
ขู่ไว้ก่อน
อือหือ
ไม่ได้ไม่มากก็น้อย
ครับ
<laughs> นะฮะ นะ
อืม
เกมนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องเช็คอาการของแจ็คกรีลิชนะปีกทีมชาติอังกฤษที่เจ็บโคนขาหนีบจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายของครึ่งเวลาแรกในเกมกลางสัปดาห์เช่นเดียวกับยอสโก
อืม ฮะ
กวาดิโอแนวรับของทีมชาติโครเอเชียที่พลาดลงสนามค่อนข้างจะแน่นะครับที่เหลือก็เป็นแกนหลักทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็น
อืม
เจเรมี่โดกูที่น่าจะลงมาเล่นแทนที่ตำแหน่งของแจ็ค กรีลิชทางริมเส้นทางกลับซ้ายนะครับ
อือหือ
อืม
ส่วนเออร์ลิงฮาแลนด์น่าจะได้ลงเหมือนเดิมนะครับตัวหลักคนอื่นๆอย่างฟิลโฟเดนเควินเดอบรอยน์เบร์นาร์โดซิลวาโรดรีก็น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง
อืม ค่ะ อืม
หลังจากได้พักในเกมช่วงกลางสัปดาห์
ครับ
นะครับส่วนทางฝั่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องบอกว่า อาจจะต้องปวดเสียนเวียนเกล้าเพิ่มเติม
อือ
ค่ะ
สำหรับเอริกเทนฮากกุนซือ
หือ
เพราะอะไร
เนื่องจากว่ากัปตันทีมตัวเก่งอย่างบรูโน่ เฟร์นันด์สนั้นมีภาพเดินกระเพกกระเพกหลังจบเกมที่บุกไปเฉือนเอาชนะฟอเรสต์ในเกมกลางสัปดาห์นะครับ
อืม
นะฮะ
อืม
นอกจากนี้เนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็เจ็บก่อนที่จะเจอกับฟอเรสต์ด้วย
เอาละเซ
โอ
นะครับเกมนี้ไม่น่าจะหายทันนะครับราสมุสฮอยลุนก็เจ็บตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับเจ็บกล้ามเนื้อแฮร์รี่มาราเซียลิซานโดรมาร์ติเนสอารอนวานบิซาก้าเมสันเมาส์อองโตนี่มาเซียแล้วก็ลุคชอนี่คือรายชื่อผู้เล่นที่เจ็บเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
้ ค่ะ อือหือ
โอ้โหฮะและมีรายงานด้วยนะครับว่าราฟาเอล วารานเนี่ยอาจจะไม่ฟิตด้วยนะ
อ่าฮะ
โอ้โห
ถ้าเป็นเช่นนี้อาจจะทำให้คู่เซนเตอร์แบ็กของแมนยูเนี่ย
ลินเดเลิฟ
เป็นลินเดเลิฟคู่กับจอห์นนี่อีเวนส์โอ้โห
โอ้โห เอาละครับเอาละพี่น้องเอ๋ย
โอ้โหฮะ
เออ
สู้ๆนะ
ใช่คือถ้า <laughs> มันดูหลวมไหมอะอีเวนคู่กับลินเดเลิฟเนี่ย
โอ้โห นึกภาพตามไหมท่านผู้ชมครับ
แล้วคุณเจอกับใครคุณเจอกับฮาแลนด์อย่างเงี้ย
อืม โอ
โอ้โห
คุณเจอ้กับโฟเดนคุณเจอกับเดอบรอย
โอ้โห
คุณเจอกับแบร์นาโดหรืออาจจะเจอกับผู้เล่นอัลวาเรสก็ได้
อืม
โอ้โหฮะผมดูแล้วเนี่ย
อุ้ยแต่ พูดมาแต่ละชื่อก็น่ากลัวนะ
น่าเป็นห่วงนะ
อืม
อืม ทำยังไงอะเนี่ยจอห์นนี่อีแวนส์
นะฮะและที่สำคัญเนี่ยนะครับแบ็กซ้ายไม่มีลุคชอเนี่ย
อ่าฮะ
เขาแก้ปัญหาด้วยการเอาโซเฟียนอัมราบัตไปยืนแบ็กซ้ายจำเป็นเกมกลางสัปดาห์ที่เจอกับฟอเรสต์ก็เห็นแล้วล่ะครับว่าพอไปยืนแล้วมันยืนไม่ได้
อืม มันเป็นยังไง
อ่าฮะ
อัมราบัตเนี่ยนะฮะไม่ถนัดกับการยืนแบ็กซ้ายเพราะว่าเป็นผู้เล่นที่ออกตัวช้า
เออ อืม
อืม
ไม่มีความคล่องตัวพอไปเจอปีกที่มีความเร็วสูงมีความคล่องตัวสูงเนี่ยเอาไม่อยู่
อือหือ
ไม่ทัน
วันนั้นเจอกับฟอเรสต์โดนพาทัวร์หลายจังหวะเหมือนกัน
อืม
ครับผม
นะดูแล้วเนี่ยวันถ้าเกมวันอาทิตย์
อืม
อัมราบัต
แล้วจัดตัวแบบนี้นะ
เล่นแบ็กซ้ายอีกครั้งแล้วเราก็มีสิทธิ์โดนทีเด็ดของโฟเดนหรือไม่ก็แบร์นาโดซิลวา เล่นงานแน่นอน
อืม
เหนื่อยเหนื่อยใจนะฮะเอา
อุ้ย
ในฐานะแฟนหงแดงนะฮะอย่างน้องกุ๊กกิ๊กนะครับมองว่า ซิตี้หรือว่าแมนยู
อือหือคือถ้าเอาตามสภาพความเป็นจริงประกอบกับข้อมูลที่พี่ต่อเล่ามาเมื่อกี้
อ่า
ถ้าพูดแบบว่าตามจริงมันก็ต้องเป็นซิตี้แต่ถามว่าใจเราอะ
อ่าฮะ
ใจเราก็ต้องเชียร์แมนยูก่อนช่วงเนี้ย
<laughs>
เออ
สภาพความเป็นจริงนะมันเป็นอย่างนั้น
เออก็เหมือนอย่างคุณผู้ชมไงคุณผู้ชมบอกแล้วยังไงอะก็มีมือมีเท้าเหมือนกันเออเอาสิ
อ่า ก็ใช่นะเอากองเชียร์แมนยูอย่างน้องต่อ
ผมดูแล้วถ้าวิเคราะห์ตามเหตุผลฟุตบอลเนี่ยยังไงโอ้โหแมนยูรอดยากครับผมบอกตามตรง
อืม โอ
อ่าฮะ
นะฮะเกมที่เจอกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยเลกแรกเนี่ยฮะแมนยูลงไป3ลูกนะ
้
อืม
อืม
เกมเนี้ยคิดสภาพดูก็แล้วกันว่ามาเล่นที่เอติฮัด
อ่าฮะ
และแมนซิตี้กำลังมั่นใจเออร์ลิงฮาแลนด์เพิ่งยิง5ประตู
มันจะเป็นยังไง เออ
อืม
เควินเดอบรอยน์ตอนนี้ก็เริ่มกลับมา top form อีกครั้งแล้วด้วยนะฮะ
ครับ
อืม
นะดูแล้วรอดยากนะ
และอย่างหนึ่งเท่าที่สังเกตดูสภาพผู้เล่นของทั้งสองทีมเนี่ยเท่าที่น้องต่อเมื่อคู่นี้ได้รายงานให้กับทางท่านผู้ชมแล้วเนี่ยนะฮะแมนยูก็มีปัญหาตัวเจ็บเยอะ
อืม โอ้โห
ใช
ใช่
นะครับผม่ถ้าหากว่าเจอกับแมตช์ทีมแข็งแกร่งอย่างซิตี้แล้วสภาพไม่ full team นะโอกาสที่จะมาเก็บแต้มที่อิติฮัดสเตเดียมเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาอีก
อืม
ครับ
ยากหนักหนาสาหัสจริงๆคิดว่าแมนยูไม่น่ารอด
อืม
ฟันธง
เออนะ
เห็นไหมล่ะ
เต็มๆ
มันรอดยากนะวิเคราะห์ตามเหตุผลฟุตบอลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม
อือหือ
นะอย่างแมนยูไปเยือนลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนั้นก็ขาด13ตัวไง
อืม ค่
อืม
นะแต่สุดท้ายได้หนึ่งแต้มมาอย่างเหลือเชื่อผมเชื่อว่าเอริกเทนฮากน่าจะวางแผนคล้ายกับแมตช์ที่พวกเขาไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์แหละ
ะ เออ
นะฮะ
อืม
คือไม่ต้องเล่นเกมรุกเลย
ไม่ต้องหวือหวาอะไรมาก
กองอยู่ที่หน้ากรอบเขตโทษตัวเองเลย
ค่ะ
หลังนี่แน่นได้ก่อนหลังกับกลางนี่แน่นได้ก่อนตองกองหน้านี่มีห้อยเขาจะเอาแรดฟอร์ดเอาไว้อ่ะ
ใช่ เออนะคือวันนั้นเนี่ยที่แมนยูบุกไปแบ่งแต้มจากลิเวอร์พูลมาได้เนี่ย
อืม
ไม่มีใครเติมนะฮะเกมรุกเนี่ยนะ
อือหือ
หลังตัดบอลได้สาดยาวไปข้างหน้า
อืม
<laughs>
ข้างหน้าเก็บได้ก็ดีข้างหน้าเก็บไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ถอยมาตั้งโซนใหม่
ก็ไม่เป็นไรก็ถอยกลับมาใหม่
อ่าฮะ
มันเป็นลักษณะอย่างนี้
อืม ก็วันนั้นน่ะลิเวอร์พูลหันกลับมานี่คือหน้าโกลนี่เป็นกำแพงคนหมดเลยอะ
โอ้โห
ใช่ ลิเวอร์พูลมีโอกาสยิง
ทะลุกำแพงไม่เข้าเลยอะ
น่าจะ30กว่าครั้งนะแต่ยิง
อ่า
อืม
ไม่เข้าเพราะแมนยูคือมหาอุดอย่างเดียว
อือหือ
นั่นแหละ
เออนะผมเชื่อว่าแมนยู
เออ วันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์นี้
จะมาแบบนี้แหละ <laughs> วันอาทิตย์นี้
อืม
นะอาจจะเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่สนามเอียงไปข้างเดียว
เอียงไปข้างหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะ
อืม
เอาเดี๋ยวโปรแกรมคู่อื่นนะฮะถ้ามีดูกันนิดนึงว่า
อืม
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในช่วงของวันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
นะฮะก็ตั้งแต่วันเสาร์เนี่ยเริ่มกันตั้งแต่เวลา4 ทุ่มเลยไม่มีคู่ตอนหัวค่ำนะท่านผู้ชม
โอ
ใช่
นะฮะว่ากัน4
้
ทุ่มเลยครับนะฮะเบรนท์ฟอร์ดเจอกับเชลซีนะฮะเอเวอร์ตันเจอกับเวสต์แฮมฟูลแลมเจอกับไบรตันนะครับนิวคาสเซิลเจอกับวูฟฟอเรสต์เจอกับลิเวอร์พูลนะครับสเปอร์เจอกับพาเลสนะฮะแล้วก็คู่ตอนเที่ยงคืนครึ่งลูตันเจอกับแอสตันวิลล่าครับ
โอ้โห สี่ทุ่ม วันเสาร์นี่สี่ทุ่มเตะกันไปหกคู่ต้องมีคอมกี่เครื่องเนี่ย
อืม ใช่
<laughs> ต้องมีตากี่คู่ดูเนี่ยโอ้โห
อืมนะแต่หลักๆแล้วเชื่อว่าคู่ระหว่างฟอเรสต์กับลิเวอร์พูลคนดูน่าจะเยอะ
คนดูเยอะ
อ่าฮะ
นะเพราะว่าแฟนลิเวอร์พูลบ้านเราเนี่ยโหแทบจะทั้งประเทศนะครับ
อืม เนาะ ใช่ใช่
นะวันอาทิตย์เป็นไง
วันอาทิตย์ก็มีช่วงเวลา2ทุ่มนะคะค่ำๆหน่อยเวลากำลังดีเบอร์ลี่เจอกับบอร์นมัธนะคะส่วน4ทุ่มครึ่งค่ะแมนซิตี้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะก็เป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นั่นเองนะคะส่วนวันจันทร์
ใช่
ก็จะมีคู่หนึ่งนะคะ ช่วงตีสามเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลค่ะ
อาร์เซนอลก็เป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์เหมือนกันนะ
อือหือ น่า
preview อาร์เซนอลเรายกยอดไปวันจันทร์ก็แล้วกัน
อืม
นานอย่างนั้นนะตอนนี้นะถ้าหากว่าแมนยูชนะได้นี่นะวันจันทร์ต่อมาอ่านข่าวนี่นะต่อใส่เสื้อแมนยูมาเลย
เนาะ อืม นี
อยากจะเป็นอย่างนั้น
่ ความขิงอะเนาะความขิง ดูดิพี่แต่มันสถานการณ์มันแบบ
นัดกับพี่ชี่มาเลยคมเจ้ากุยหน่อย
โอ้ ใช่
แหม
พี่กุ๋ยก็จะนั่งตัวรีบเลยนะ
คือเขาพี่กุยเขาไม่รู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เขาจะรู้สึกดีใจด้วยซ้ำ
เขาไม่สะเทือนใช่ไหมเขาไม่สะเทือนเหรอ
เขาจะดีใจด้วยซ้ำเพราะว่าแมนยูไปช่วยตัดแต้มซิตี้
เออ
จริงๆ <laughs> นะฮะอันนี้คือตารางคะแนนนะครับลิเวอร์พูลก็เป็นจ่าฝูงนะ
เอาดูกันนิดนึง
ใช
นำซิตี้อันดับ2อยู่1แต้มนะครับแล้วก็อันดับ3อาร์เซนอลก็ตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงอยู่2แต้ม
่
ฮะ
สามทีมนี้น่าจะลุ้นแชมป์กันสนุก
หัวตารางนี่โอ้โหดุเดือดนะ
นะครับ
ขับเคี่ยวกันมันเลยเพราะว่าห่างกันแค่คนละหนึ่งแต้มเท่านั้นอืม
ใช่ แล้วก็อันดับ4เนี่ยนะครับไปมาๆนะชักจะเหลือแค่2ทีมที่
อือ
อืม
ลุ้นตำแหน่งนี้
หือ
ก็คือวิลล่ากับสเปอร์
ใช่
เนี่ยตามหลังวิลล่าอยู่5แต้มก็จริงแต่ว่าพวกเขายังเหลือโปรแกรมนัดตกค้าง1นัดที่
ครับ
อืม
จะบุกไปเยือนเชลซีนะครับ
ค่ะ
ต้องดูว่าแมตช์ตกค้างเนี่ยสเปอร์จะเอาชนะเชลซีได้ไหมถ้าชนะได้ก็จะตามหลังวิลล่าเหลือแค่2แต้ม
เราอะแมนยูอะอยู่อันดับหกไม่เอาเขาหน่อยอะ
คือแมนยูเนี่ยนะฮะตามหลักทฤษฎียังเหลือเกมอีกหลายแมตช์นะ
ใช่
แต่ผมมองว่า <laughs> น่าจะลุ้นอันดับ top four ยากแล้วล่ะ
โอ
นะที่บอกว่าลุ้นยากก็เนื่องจากว่า
้
โปรแกรมที่รออยู่นะมันหนักไง
อืม
ไล่ตั้งแต่วันอาทิตย์นี้ไปเยือนซิตี้
อ่าฮะ
ครับ
นะครับแล้วคุณต้องอย่าลืมว่าแมนยูยังเหลือโปรแกรมที่จะต้องเจอกับลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลในบ้านด้วย
อืม
โอ้โห
นะครับและ บุกไปเยือนเชลซีนะชั่วโมงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเชลซีเริ่มดีวันดีคืน
โอ้เชลซีก็เริ่มดีแล้วนะ
อืมใช่
นะฮะและที่สำคัญเนี่ย อีกหนึ่งทีมที่แมนยูต้องไปเยือนก็คือไบรตันหลังๆมาชนะทางแมนยูนะครับ
อืม
ชนะทางแมนยู
ฮะ
แม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่มีมิโตมะแล้วก็ตามที
อือหือ
อืมเหมือนจับทาง
มิโตมะก็เจ็บนะ
ใช่แล้ว
ถูกอืม
คือเหมือนแพ้ทางอ่ะคือไบรตันเขาเป็นบอลระบบ
เออ
อย่างเจอกันในเลกแรกแมนยูก็คาบ้านเลยนะฮะ
โอ้โห
1-3แพ้คาโอลด์แทรฟฟอร์ด
เออให้มันได้อย่างนี้สิ
อืม
เนี่ยนะตลอดเส้นทางก่อนจบฤดูกาลเนี่ยแมนยูต้องเจอแมตช์ยากๆอีกเยอะผมดูแล้วเนี่ยการลุ้น
นะ
top four การได้
ตำแหน่งที่สี่นี่คือ
top four เนี่ยการได้อันดับที่4เนี่ย
อ่าฮะ
อาจจะได้ก็ได้นะแต่ว่ามันยาก
อืม อย่างหนึ่งก็คือต้องลุ้นให้นักเตะที่บาดเจ็บนะ
ยากถึงยากที่สุด
ที่เข้าแถวบาดเจ็บอยู่ในขณะนี้เนี่ยกลับมาฟื้นตัวมาช่วยทีมนะอันนี้อาจจะ
อืม
มีสิทธิ์เป็นไปได้ในการที่จะรักษาตำแหน่งที่ดีขึ้น นะฮะ
อืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา